สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการติดแผ่นฟิลเตอร์กันฝุ่น หน้าตะแกรง ตู้ลำโพงเสียงกลางนะครับ สิ่งที่เราต้องมีคือแผ่นฟิลเตอร์ครับ หาซื้อได้ตามร้านหรือตาม Lazada แล้วก็สเปรย์กาวนะครับ กระป๋องละสองร้อยกว่าบาท หกร้อยมิลลิลิตร นี่ผมก็ซื้อมาจาก Lazada เช่นกัน วิธีการติดง่ายๆครับไม่ยุ่งยาก นำแผ่นตะแกรงหน้าตู้เนี่ยครับ มาตัดวางทาบตัดกับแผ่นฟิลเตอร์ให้ พอดีหรือเกินหน่อยก็ได้ครับ ถ้าจะให้ง่ายก็ ตัดแผ่นฟิลเตอร์เกินไว้ข้างละห้ามิล แล้วฉีดกาวแล้วมาตัดออกที่หลัง มันจะตัดง่ายครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เพื่อนๆจะเห็นว่า ผมตัดแล้ววางแล้วมันจะ ไม่พอดีนะครับ มันจะเกิน เกินมาข้างละนิดนึง ข้างละสามมิลห้ามิลครับ คือถามว่าทำไมต้องตัดเกิน เวลาฉีดกาวแล้วมันจะแปะง่ายครับ แล้วมาแต่งเล็ม ใช้กรรไกรแต่งเล็มมาที่หลัง กรรไกรก็จะต้องคม พอสมควรครับ มันจะแต่งเล็มได้สวย แต่บางคนจะตัดให้พอดีแล้วก็แปะก็ได้ครับ แล้วแต่ความถนัดครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ผมจะ พ่นกาวไปที่ตะแกรง แล้วก็แปะครับ ก่อนหน้าจะพ่นกาว ก่อนหน้าจะพ่นกาวแล้วก็ ทำความสะอาด หน้าตะแกรงด้วยนะครับ ป้องกันฝุ่นหรือ เศษไม้เศษสกปรก ขั้นตอนต่อไปใช้สเปรย์กาวนะครับ พ่นไปที่ตะแกรงครับ ถ้าตะแกรงแบบนี้มันจะมีด้านนอกด้านในนะครับ สังเกตดูให้ดี นี่เราพ่นด้านในนะครับ คว่ำด้านหน้าหรือด้านนอกครับ ลงไปที่กระดาษ เขย่าสเปรย์กาวนิดนึงครับ แล้วก็พ่นไปครับ เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ สิบถึงยี่สิบ วินาทีครับ จากนั้นเราก็นำแผ่นฟิลเตอร์ที่ตัดไปแล้วนะครับ วางลงไป คือเราตัดเผื่อไว้แล้วครับ ไม่ต้องเล็งอะไรมากครับ แล้วก็ใช้มือกดเบาๆครับ ไล่จากตรงกลางไปด้านข้างนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ สิบ นาที จากนั้นเราก็มาตัดขอบที่เกินด้วยกรรไกรนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ก็ จะได้ประมาณนี้ครับ ขอบขอบก็จะประมาณนี้ครับ มันก็จะเข้ารูปดีครับ ก็ประมาณนี้ครับไม่ยาก ลองทำกันดูครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไปก่อนครับ